นี้ดูดีมาก
อันนี้ภาษาไทย
เมียน
ภาษาญี่ปุ่นเด้บัดนี้
อุ้ยผู้ชายคนนี้ดูคอยมาก
มีมึงบัดนี้เอาคันค่อยแปลว่าดีวะตี
เออ
หีสิบ่แปลว่าจักรยานบ่บัดนี้
มี
วันนี้ฉันขี่หีไปนาแกนแลนแกนแลน
มึงเอ้ย แปลไปทั่วบ้านกับพี่ครับจับกำควบของมันอยู่
กับบ่รู้หยังเนาะ
อีแห้งแล้วโอป้า จบ
ปืดคนแหม่
เอาขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
คนโสดน้องว่าซ้อเนาะ
โอ้เขาก็สิหูจักว่าไทยหนองว่าซ้อผู้ให้หลายปะนี่
ฮะ เอามึงคือว่าพี่น้องน้องว่าซ้อผู้ให้จังสั่นค่ะ
เอาโสดกระยอดผู้ให้ผู้ให้กระยอดโสดนี่ตัว
อีห่ามึงเอ้ยเนาะ
ไม่หยัง
อันที่เพิ่นโสดเนี่ยบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่นผู้ให้เลยค่ะ
เกี่ยวกับหยังสั่น
แค่อยากอยู่คนเดียวเหงาเงา
แค่อยากอยู่คนเดียวเหงาเหงา ขันบอกจากสี่สิบว่าเขากับข้าพักพ้อยเขามาตี
พังเพยเขาว่าจังใดคะ
โสดก็ดีสี่ไผก็ได้อย่าเด็กเขามา
ทดสอบบางคนขอเสียงคนอยากซี่ใครก็ได้หน่อยเร็ว หลายคนโสดว่าหันอีก
เอาไปทัวร์เด้อเอาถือผัวเขาเมียเขาน้ำตบนะคะ
ลื่นมาโดดวะ
โอ้ เอ้ย
เอ็นเขาเกี้ยงมึงเตี๋ยว
กูฮอน
ฮ้อนหามึงหยังค่ะกูขี่รถมาแต่อุดรมอเตอร์ไซค์กูเหยียบไม่เป็นน้ำแข็งตาย
เอ้า มันก็มีคอยแนวแก่อยู่คันบ่อยากขับมอเตอร์ไซค์น่ะนะ
เฮ็ดจังไดคะ
ยัง
อีหามึงแต่กูฟ้าวน้ำงานกับพ่อแห้งแล้วมึงใจกูย่างจังไดมื้ออื่นเช้าสิฮอดบ่คะ
นี่ไหม บ้านหยังก็ดี
บ้านสามขา
บ้านสามขา
ค่ะ
อำเภอไหน
หนองบัวซอ
อีไหนส่งให้กูไปน้ำโสมมือนี่
เอาน้ำสมกับพี่บ้านสามขาตี
อีแห่มึงล่วงไปหอดผุนมัดสามัคคีผุนไม่เอา
มึงไปผิดอำเภอผิดจังหวัดด้วยนั่น
จังหวัดไหน
ผิดเท่าภูมิภาคพร้อม
ภูมิภาคไหน
บ้านสามขาอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
จังหวัดอุดรธานี
อยู่ภาคอีสาน
อยู่ภาคอีสาน
น้ำโสมจังหวัดอุดรธานี
อยู่ภาคไหน
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ฮะ
คนละภาคค่ะ
เอากูบ่เข้าใจเอาไหมบ่กันอ่ะ
หนองวัวซออุดร
เออ
ภาคอีสาน
น้ำโสมได้บัด
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เกือบเนาะดิ
เกือบหยัง
เกือบกูไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะนี่มือ
กูก็ยังปักหมุดให้อยู่
การเมืองปักหมุดราคาอีก2 กิโล
หอดใจ
คืนเขาขาดทุน
อีหามึง
ก็แม่กูหอดโนดสังผู้ตัว
ใครตัวมึงบอกกลับขึ้นไปตลาดหวยเดือคือเก่า
กูก็เลยกลับขึ้นมาตั้งหลักใหม่
ตั้งร้านไซบันนี่
นั่นสี่แยกผมมีง่วงสองตัวยืนอยู่นั่น
คือ สี่แยกขาง่วนี่
เออสี่แยกโมนี่แหละกูว่าคนเลี้ยวหาอยู่เอาหมอลำอยู่ทางไหนกูเลยสังเกตคน
สังเกตมองใด
เมื่อว่าคนมาเบิ่งหมอลำกูเสี่ยวอย่างมาเบิ่งหมอลำเอา
ขันคนมาเบิ่งหมอลำต้องเอาศาสตร์มาปู
นั่นละกูเห็นไหมไงไอ้นุ่นขับมอเตอร์ไซค์แบกสาดมากูน้ำกลแล้วเลยกู
มึงนำกดแล้วมาเลย
เออเริ่มแรกกับพากูมาทางสี่เลนนี่แหละ
ธรรมดาทางหลวงพัฒนาแล้ว
มาเอาไปมาพากูลงสองเลนบาทนี้
ทางหลวงชนบทให้อภัย
บัดนี้แล้วก็สิว่าเอาเอ็นี่มาขับรถน้ำกูโดนแท้แล้วเลยจอดรถมอเตอร์ไซค์ถามกู
แล้วถามมึงวางใด
อีแหละขับรถน้ำแม่อย่างมาโดนแท้พะนะกูเลยถามแล้วว่าเอ้าแม่จะไม่ได้ไปบอกหมอลำตีหูจักหมอลำมาจังไหน
เราตอบมึงว่าจังใด
ปอแม่ไปสั่นไฮโลพะนะ
ดีได้นี่มึงนั่มไม่ไงถือสาก
ไปอยากก็แบกสั่น
หันมึงนั่มพ่อไงถือแหนะ
ตกใส่
หนองวัวซ้อพุ่นแล้ว บ้านหนองบัวบานพุ่น
แม่ก็ได้ดอก
ปลาจะไหนคะ
น้องว่าซ้ออยู่บ้านกูกับคดดอกว่าซ้อ
ตีแต่กำเนิดเลย
คดดอกว่าซ้อแต่กันมาค่ะลู่ฮอดของดีอ่ะพ่อน้องว่าซ้อ
ของดีอำเภอหนองวัวซอคืออะไรคะ
ตั้งด่านดูดู
เอาไม่กับธรรมดาลา7 วันอันตรายช่วงปีใหม่
มักสิมาเก็บมันอันตรายอย่าง27 28 29 30 31 1 2มันสมควรเศร้าตั้งด่านตอนที่สองหมดมือนี้มันก็ยังตั้งอีกอยู่
เพื่อกับปฏิบัติหน้าที่พนะอีหามึง
โอ้กสิปฏิบัติครับโพดก็มาถามกูจังเม็ดเลย
สรุปเสียหรือว่าเสีย
เออ2,500
มึงคือบ่ไปทางลาด
มึงใส่กูไปทางละทางไหน
พูดแล้วอ้อมขึ้นวัดผู้พระบาทไปโน่นสว่างพุ่น
พากูไปไกลโพดบัดนี้กูก็เลยใส่จิตตวิทยาสัวสิว่าหอดงานมือนี่
หลักจิตวิทยาของมนุษย์ต้องมีการสังเกตการ
มึงมาเบิ่งหมอแล้วมึงจะสังเกตยังเอา
สังเกตไฟประดับงานไฟหลอกกระเทย
นี่แหละกูเลี้ยวขึ้นฟ้ากูเห็นไฟลอกกระเทยแล้วกูน้ำใส่ไฟลอกกระเทยเลยกู
มาหอดวัดสามขาเลย
พูดตกวิลาพงศ์วัดหลวงพ่อเจริญ
วินนี่
เอาหลวงพ่อจะเล่นกับพี่วีระพงษ์
โอ้ยไปใส่มาใส่ใจมันบ่ทันอกทันใจกูแหงหนาว ไปเบิ่งหมอลำบ่ทันได้เบิ่งตาโชว์แหลกจะเสียจ้ามันไปจะไหนไปจะ ป้าดทั้งผู้ให้ทั้งแรงน้ำใจ
อุ้ยกูสะอ่อนผู้แง้มพวกกูเนาะ
ซุ่มยมทูตเปิดบัญชีพ่อซื้อสู
เอามาจมมูข่อยยังบัด
เป็นอีหยังคะจังมาว่ามุข่อยจะสั่นพ่อใหญ่
พ่อใหญ่พอมึงตี
จากเราหน้าวันพ่อใหญ่ใส่หมวกเนาะ
กูสิไหมปากก็แล้วพ่อใหญ่วันนี้ไม่ให้ชุดเกียรติชุดลาตรีกูด้วย
อุ้ย
อีนั่นมันต่ำฉันมันหันพอเธอมาเห็นตี
ก็เห็นอยู่
ฉันแลนรูๆมาเนี่ยฉันจะมาขับมายังไปจังสี่เมียจง สู้แลนหนีฉันใครจะมาหันกูบ่หัวด่วนทวนกูยังไงพี่น้องที่ซื้อกูเลยประด่วน
เจ้าแลนมาสิมาข้ามคอยแล้วบางทาเพิ่นแลนมาสั่นวันปอบหลวงปู่เจริญไล่มา ให้เปียเขาว่ายกพระสมเด็จอยู่ในกระเป๋าข่อยใส่หน้าเจ้า
เสียใจค่ะมาแต่สิบองค์ฉันกับพระยานค่ะพระสมเด็จซื่อๆฉันยันตะพระอีงาง
ย่านพระหยังสันคะ คือย่านพระอีหยัง
มันมีแต่
มีอีหลีบ่มึง
อีปอบมึงเอ้ยใส่หัวสอยปลาคำ
เอาใช้กระย่านปอบเพื่อกันเนาะ
อีแห่มึงผู้อื่นน่ะเขาย่านปอบเขา
เออ
กูได้วะนี่
มึงน่ะย่านปอบออกจากตัวมึงกูมึงอยู่นี่
โอ้ยมันมาไกลวัดหลวงปู่
เป้ามันอยู่ใกล้กูจะรอดบ่ได้พี่อีนี่มันออกฮอดออกฮอดโลด
โคตรเอา
มึงก็เอาไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะ
อีหยัง
มึงจะมาว่ากูใกล้พระบ่ได้จังใด
เอาคือแบงสัน
เอาวางแรกกูยังไปปิดช่องฝังลูกนิมิตอยู่ให้เปียกูว่าฝังน้ำลูกนิมิตพร้อม
ผู้ตาย ปาดบินนี่
โอ้โห
ว้ายงานปิดท้องฝังลูกนิมิตมื้อนี้เพิ่นคือบ่ได้แจ้งว่ามีละครลิง
เอา
ฉันได้ว่ามีแตหมอลำเสียงวิหกบ่ได้ละครลิงมาโชว์พร้อมตี
เอาละคนลิงตีนั่น
อยู่ใส่ขา
ว้ายปัญญามันหายสาบสูญไปเพิ่นเลยอนุรักษ์ไว้ที่ใดบู
อ๋ออนุรักษ์ลิงไว้
ใช่อ่ะ
มาจากลพบุรีแต่ค่ะหรือมาจากโกสุมนี่
คือหน้าแหล่แต่ลิง
ปาดกระโปรงสีฟ้าพระตาเต้นดีแท้ร้องของกองใส่มันจาก
เนาะ
เขาว่ามึงตัวนั้น
บาดกันนะ
ดู
เออ
ชึงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงปะลองปะลองปะลองป้องชี้
ไฟเกือบ เกือบ
อีผีมึงเอ้ย
เอามึงมาด่ากูเห็นหยังมาเดียว
มึงเข้ามาเตะซะมึงเตะขึ้นสักหวาซะแตกยังเอา
ก็กูเตะไปพุ่นก็ไม่ได้ฟงมาพี่
อีห่านี่เริ่มเพราะระยศกูแล้ว
เริ่มจะหักหลังกันใส่ปีใหม่หรอวะติ
ดีไปยังไม่ได้กินเกือบกูนะน่ะ
เป็นยัง
กูกี่เดียส่งในอีปอบนี่สู่ ส่งในกับส่งในฝังเพชรกูซ้ำ จง เมื่อนี้พี่น้องมาหลายไก่จอดงานเมื่อสุดท้ายของทางวัดเพิ่นแล้ว
แมนค่ะ
วัดสามขาสันติสุขของเราวันนี้ปิดทองฝังลูกนิมิตมันบ่ลาผู้ใดได้เฮ็ดบุญปิดทองใส่ปีใหม่นี่ได้อานิสงส์หลายได้กุศลหลายดี
ค่ะ ถูกต้องค่ะมื่อนี้บุญขอดสิมขอดโบสถ์
ค่ะมิฉะนั้นแล้วเมื่อนี้หมอลำเสียงวิหคของเฮากับบ่นิ่งดูใจ
เฮ็ดจังไดค่ะบัดนี้
ให้ทีมงานพระเอกรูปหล่อของเฮาออกมาหาพี่หาน้องหันแล้ว
เอิ้นออกมาทำไม
เอาเชิญพี่ใหญ่ของทีมพระเอกพระเอกหนุ่มเสียงการะเวกเอกวีรศักดิ์ลูกหลานพี่น้องชาวอุดรธานีพระเอกไก่กนกพล ไม่ยังหรอบัดนี้ ไม่ยังเดี๋ยว คนน้อยๆขึ้นมาดี โอ้ยมาดื้อแต่ว่า อันนี้น้องกังฟูณัฐภูมิพระเอกน้อยของเฮา น้องก๋องเสียงวิหกน้องไซมอนปกรณ์น้องต้นไผ่นฤบดินทร์น้องแซกเกลียงไกลน้องอ้ำอธิชาติเต้าลีโอเสียงวิหกน้องไอซ์ธนวัฒน์พระเอกหนุ่มผู้สูงชะลูดตูดปอดยอดขุนพลมาดแม่นน้องยูเลีย พระเอกโคกเกียรติศักดิ์
น้องขี้ฟ้าเสียงมีหกค่ะ
เอาโคตรอะไรคือซื้อสู
ก้อนเมฆ
เอาเนี่ยมือเศร้าร้อยเก็บอ้างรักรักฝ่าบาทมึงเอิดยังเอา
ชีฟ้า
แต่ตัว
น้องบอยนะคะ แล้วก็น้องเฟิร์ส
แอดมินสาวสวยค่ะ
หนุ่มหล่อ
นุ่มรอตีมาหวานจ้วยจ้วยเถอะ
พระเอกเอ็กต้าชินราชอ้าวมื่อนี้พระเอกเขาขึ้นหน่อยหน่อย
ว่าหน่อยจะไหนเนาะหางมันหดไปแล้วหนาวปฏิไว้สวง
มันหนาว อันนี้พี่น้องจะได้ให้น้ำนะครับพี่น้องเบิ้งในไลฟ์สดทางกลุ่มปิดของเฮาติดตามผลงานปีนี้นะคะมาแรงมากนะคะสำหรับ อิทธิพลคนสวดสาน้ำตาโสพีนี่พี่น้องได้ให้น้ำสุมือสุมืออันนี้พระเอกโอฉลองชัยผู้รับบทบาทเป็นคมสัน อันนี้พระเอกหนุ่มจากเมืองเลยน้องเบนสุกลวัฒน์ค่ะพี่น้อง
เอาออกมาอย่างมือนี่
ออกมาทั้งหมดนี่จะลงไปหาพี่หาน้องหอดหม่องหอดที
เอาไปให้ท่านได้รับดูก็จะไปขอเขาไว้เถอะ
เอา